ดอ่าพ่อของน้องปลาจีนหั้นนะ
อยู่แถวพระรามสอง
แถวพระรามสองบ่
โดย
อืมเป็นบ้านเช่าบ่หรือว่าบ้านของเพิ่นเลย
ก็เป็นบ้านเช่า
อ๋อ
บ้านเช่าบัดนี้แม่เราตายบัดนี้ย่าน่ะตายตายแล้วบัดนี้ปู่ก็เลยเมื่ออยู่เมื่ออยู่บ้านสวนลาว
บ้านสวน
อยู่บ้านสวนน่ะก็ได้มันปู่กับอันปู่กับอานั่นเมื่ออยู่บ้านสวนบัดนี้นั่น
อืม
บัดนี้นั่นพ่อน้องอ้ำกับน้องอ้ำน่ะก็เช่าห้องอยู่ต่อ
อื
แล้วก็พ่อก็เฮ็ดเวียกมันเนี่ยเป็นเป็นนั่นกุ๊กเขานี่แหละ
ม อ๋อ
แล้วน้องน้องอ้ำน่ะก็เข้าโรงเรียน
ส่งลูกเข้าโรงเรียน
โดย
เพิ่นยังบ่ทันได้สร้างครอบครัวบ่พ่อของน้องอ้ำนี่
คือสิแม่นยังบ่ได้สร้างข้อยว่านะ
สบายดีสบายดีพี่น้องทางลาวและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อน้องแฝดก็อ่ายังอยู่บ้านอ่าบ้านบ้าน
ดงหมากยาง
ดงหมากยางบ่บ่แอน
แม่น
อยู่บ้านดงหมากยางพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้กลับว่าซั่นค่อยค่ำลงแลงแล้วก็ยังอยู่อ่าเฮือนของน้องปลาจีนพี่น้องเนาะมากับบ่าวแอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สองคนพี่น้องเนาะไปพี่น้องเข้าไปหาทางด้านอ่าแม่ของน้องปลาจีนเลยพี่น้องเนาะอ้าวโอเคพี่น้องนี่ละนี่ก็ได้อยู่ที่เฮือนซานของน้องปลาจีนพี่น้องเอ้ยผู้เฮือนของน้องก็หลังนั่นละพี่น้องแม่แม่แม่ของน้องก็นั่งอยู่ห่มต้นหมักซีดาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ค่อยค่ำลงแรงติดหนทางนี่ละอันนี้ก็เป็นเรือนของน้าสาวว่าซั่นโมเมนต์ของเรือนของเราเองเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าบ่อนอาบน้ำอาบในก็จะนี่แหละพี่น้องบ่อนทางเขียวนี่แหละหรือว่าล้างถ้วยล้างชามก็ได้อ่าลำบากพอสมควรเวลาอ่าปวดท้องปวดหยังก็แล่นคอเข้าห้องน้ำนำอ่าเพื่อนน้าสาวว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากช่วยเนาะพี่น้องเฮ็ดห้องน้ำห้องในหรือว่าเจาะน้ำเจาะในอันใดก็แล้วแต่พี่น้องเนาะแล้วแต่ เอฟ ซี ที่อ่าอีดูสงสารเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพี่น้องถือว่าเคสนี้ก็สุดๆเติบแล้วพี่น้องเนาะโอ้เพื่อนกระต๊อบหลังน้อยๆหน่อยพี่น้องเอ้ยอ่านี่เลยเดี๋ยวสิมาเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเอ้ยอ่านี่แหละจากเรื่อมแสงในหน่อยนึงเนาะพี่น้องเอ้ยเรือนของน้องปลาจีนเป็นลูกครึ่งไทยลาวว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้อยากกันนั่นแน่หน่อยนึง อันนี้ก็เป็นรถอ่าของน้องปลาจีนนั่นละที่ทางบ่าวพรเพิ่นซื้อมาเนาะพี่น้องน้องมาซื้อมาเสื้อไฟนั่นละเป็นผู้ใหญ่ทางพระอาจารย์ทางฝั่งไทยว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคเนาะทักทายสบายดีเด้อแม่เด้อ
อี
โดยอ้าวโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาอยู่กับทางด้านแม่น้องปลาจีนนั่นละพ่อแม่อ้าวมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะแม่
บ่บ่ได้ไปไสมาแต่หาหน่อไม้
เสื้อ มื้อนี้ได้
โดย
หาหน่อไม้อยู่ไสอะน่ะ
หาอยู่ดงพูนดงพูน
โอ
ดงไกลๆหม
้ ไปหาอยู่ดง
โดย
อยู่ป่าหรือว่าไกลเติบได้เนาะพังเว้าอยู่ดงนี่หน่อไม้ไร่หน่อไม้นี่บ่
โดย ความ หน่อไม้ไร่
อืม
ความสามธง
พูน
สามธงนา
ความสามทงนาเพื่อสิเพื่อสิไปฮอดลง
บ่จะฮอดดงพู้นแหละ
เอ อโดยเป็นจั่งใดแม่ได้คุยกับลูกชายแล้วดีใจบ่
แต่คุยกับลูกชายแล้วดีใจ
โอ้
ดีใจแฮง
บ่แต่ก่อนนี่ก็คิดอยู่บ่ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งนี่สิติดต่อหาลูกชายนี่
ก็คิดอยู่มื้อใดมื้อหนึ่งก็สิต่อหาลูกชายก็คิดอยู่
คิดอยู่เนาะ
ได้แต่คิดซื่อๆแหล้วบ่บ่จักแนวเฮ็ด
อ๋อเพราะแต่ก่อนนี่เข้ามาหาแม่นี่ว่าก็นึกว่ามีแต่น้องปลาจีนนี่ไดเป็นลูกครึ่งไทยลาวนี่
ก็ว่าแต่น้องปลาจีนแหละปิดบัง
ปิดบังไว้อ่าเป็นหยังคือปิดบังไว้
ปิดบังไว้นี่แหละ
อ๋อย้านอันทางปู่ย่าทางหยังรู้บ่หรือว่าแนวใดคือว่าปิดบัง
ก็บ่ได้ย้านรู้ดอกอันนั้นปิดบังแต่ว่าแต่ว่าเรื่องมันแล้วแล้วอยากให้มันแล้วไปหั้นเด้
โอ้เรื่องมันจบแล้วอยากให้มันจบไปเนาะ
โดย
บ่อยากเว้าอิหยังหลายเนาะ
โดย
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้ทางอ้ายเพิ่นเห็นคลิปทางบ่าวพรบ่าวแอนเนาะ
โดย
แล้วบัดนี้เพิ่นติดต่อมา
โดย
โอ้ได้โทรมาว่าซั่น
โทรมา
ลูกชายสิบห้าปีบ่
โดยสิบห้าปี
อืมเดินกับน้องปลาจีนจักปี
สอง
สองปี
สองพี่น้องร่วม
โอ้ตอนนั้นนี่อ้ายเพิ่นนี่ยังอายุประมาณจักปีเจ้ามานี่
สาม
สามปี
โดย
เจ้าก็พาน้องปลาจีนมาเลย
โดย
ให้จงไว้ให้พ่อผู้หนึ่งเนาะ
โดย
ปาไว้นำพ่อแล้วก็มาอยู่แม่มาผู้หนึ่งว่าซั่น
โดย
อ๋อเรื่องราวก็บ้านเกิดนี่อยู่ไสก็บ้านเกิดของน้องปลาจีนบ้านที่ว่า บ้านเกิดอ่าพ่อของน้องปลาจีนหั้นนะ
อยู่แถวพระรามสอง
แถวพระรามสองบ่
โดย
อืมเป็นบ้านเช่าบ่หรือว่าบ้านของเพิ่นเลย
ก็เป็นบ้านเช่า
อ๋อ
บ้านเช่าบัดนี้แม่เราตายบัดนี้ย่าน่ะตายตายแล้วบัดนี้ปู่ก็เลยเมื่ออยู่เมื่ออยู่บ้านสวนลาว
บ้านสวน
อยู่บ้านสวนก็ได้บัดนี้ปู่กับอันปู่กับอานั่นเมื่ออยู่บ้านสวนบัดนี้นั่น
อืม
บัดนี้นั่นพ่อน้องอ้ำกับน้องอ้ำน่ะก็เช่าห้องอยู่ต่อ
อื
แล้วก็พ่อก็เฮ็ดเวียกบัดนี้เป็นเป็นนั่นกุ๊กเขานี่แหละ
ม อ๋อ
แล้วน้องน้องอ้ำน่ะก็เข้าโรงเรียน
ส่งลูกเข้าโรงเรียน
โดย
เพิ่นยังบ่ทันได้สร้างครอบครัวบ่พ่อของน้องอ้ำนี่
คือสิแม่นยังบ่ได้สร้างข้อยว่านะ
อืม
คือยังอยู่โสดนี่แหละเลี้ยงน้องอ้ำให้น้องอ้ำเข้าโรงเรียนอยู่มสองมสองอายุสิบห้าหั้งมสองเพราะว่าเขาช้าเด้
ยัง ยังโสดอยู่เนาะ อืม
เข้าโรงเรียนช้าบ่ทันหมู่ก็เลยขึ้นมสองน้องมันมสาม
อืม
สิบห้าอยู่มสามอยู่มสอง
หรือว่า
น้องน่ะสิบน้องก็สิบน้องก็สิบสามก็อยู่อยู่มสาม
มสาม เช่นน้องเพิ่นเข้าโรงเรียนช้าเนาะ
อันเรียนช้า
ตอนนั้น อ่าน้องอ้ำว่าซั้น
น้องอ้ำ
คือสิดีใจแทนเด้ผู้เป็นแม่เนาะบ่คิดว่าสิบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้คุยกับลูกชายเนาะ
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้คุยกับลูกชาย
อ่า
บัดนี้บ่ได้คุย
สมมุติว่าพ่อของน้องปลาจีนนี่ติดต่อมาว่าอยากให้น้องปลาจีนนี่ไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทยนี่สิว่าจั่งใดนี่
ก็สิว่าได้ก็ให้น้องไป
ให้เฮ็ดเนาะ
โดย
โอ้ก็บ่ได้ขัดข้องหยังทางแม่ก็ได้พี่น้องเนาะหรือว่าไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทยได้สัญชาติไทยก็โอ้ถือว่าดีเนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พู้นก็ถือว่าโอ้ยดีเดะ
โดย โดย ก็ดีนะ
อืมเนาะพี่น้องเอ้ยอืมเรื่องราวก็ถือว่าสลับซับซ้อนอยู่แต่กี้ก็ได้เนาะจากนั้นมาเจ้าก็บ่ได้ไปไทยต่อเลยบ่
บ่ได้ไปไทยอยู่อยู่แบบในบ้านนี่แหละอยู่เลี้ยงน้องปลาจีน
อยู่แล้วก็ได้สร้างครอบครัวใหม่เลยเนาะ
โดย
อ่าหลังจากกลับมาแต่ไทยก็ได้ไปแต่กี้นี่ไปแต่รุ่น
รุ่นบ่รุ่นบ่มีโทรศัพท์
รุ่น รุ่นบ่มีโทรศัพท์รุ่นแต่โดนเนาะ
รุ่นแต่โดนเจ้าก็คิดเบิ่งว่า
เอ
บ้านนะประเทศเราสิมีโทรศัพท์ในไส
อ โอ้ได้โทรศัพท์นี่โอ้ยถือว่าดีแล้วเนาะมันบ่มีเลยนะแต่กี้เนาะ
บ่มีนะรุ่นนั้นนะ
เออโตะ
สิบปีคืนหลังมันสิมีได้ไสประเทศเราสิมีโทรศัพท์ขนาดประเทศไทยก็ยังไปก็ยังมีแต่โทรศัพท์อันมือถือนี่ก็ยังบ่ค่อยเห็นปานใด
อืม บ่ค่อยเห็นหน้าเนาะ
บ่ค่อยเห็นปานใดบ่ค่อยเห็นแต่ว่ามีมีคู่คนน่ะนะ
อ่า โอ้
ส่วนหลายเขามีแต่ตั้งโต๊ะเรือนเขาแหละเรือนไผเรือนมันแต่มี
โทรศัพท์ตั้งโต๊ะ
มีเรือนเขานะแต่ว่าแต่แบบมือถือแบบธรรมดานี่ส่วนหลายบ่ค่อยเห็นนะ
เนาะ อืม เรื่องราวเนาะพี่น้องเอ้ย
ขนาดไปแต่คราวตะกี้
หลังจากนั้นมาก็ บ่ได้อันนั้นเลยเนาะ ทางเอื้อยนี่ก็อยู่ในเรือนในชานก็บ่ได้ค่อยไปเฮ็ดไส เวียกงานก็บ่พอสิได้เงินคำกำแก้วก็ได้เนาะ
โดยแต่พอแต่กินหาก็ได้
พอได้แต่กิน
หาคุมื้อนี่ก็พอได้แต่กิน
อืม
ซื้อข้าวซื้อน้ำคือว่าแหละเวียกบ้านการเมือง
อือๆๆ อืม
จนว่าเพิ่นเก็บน่ะเพิ่นเก็บอันนี้
อือๆๆๆ
หาก็ได้
อืม เรื่องราวก็ได้เนาะ พอได้แต่หาใช้จ่ายอยู่นำบ้านนำเมืองบ่พอสิได้ว่าได้ เก็บเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน ดินนี่ก็เป็นดินของน้าสาวบ่
น้าไผ่
น้าไพร่
โดย น้าไผ่ขอ
อ๋อ
ขอน้าไผ่อยู่ หางน้าไผ่แล้วตายแล้วน้าไผ่นะแล้วบ่าวก็ตายแล้วเหลือแต่ลูก
อ๋อ เหลือแต่ลูกเพิ่น
โดยเหลือแต่ลูกเพิ่นสองคน
อืม สมมุติว่าเพิ่น บ่ให้อยู่นี่เฮ็ดจั่งใดนี่
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้อยู่นี่ก็ บ่จักแนวว่าคือกันนะข้อยก็ได้
อ๋อ
หมดปัญญาคือกันแหละ
จำเป็นเดะเนาะ ถ้าเจ้าก็ได้
โดย
ถ้าเพิ่นบ่ให้อยู่นี่จำเป็นต้อง ไปหาบ่อนอยู่บ่อนใหม่แหล้วถ้าเพิ่นไล่ก็ได้
หาบ่อนอยู่บ่อนใหม่แหล้วถ้าเพิ่นบ่ให้อยู่ก็จำเป็นแหล้วของของของก็ของเพิ่นเฮ้ย
อืม ถือว่าลำบากพอสมควรเดะนี่ อยู่มาตั้งแต่โดนได้เนาะ ดินดอนตอนหญ้าก็ซุมื้อนี้ก็ โอ้ย ไปซื้อไสก็แพงเนาะ
แพง
แพงหั้นแหล้วดินซุมื้อนี้
ดับแสนปลายพู้นแหล้ว
อืมๆ
แสนบาทนี่แหละ
อ๋อ ดินนี่ถ้าว่า ได้ส่ำนี้นี่ โอ้ ถือว่าดีเติบเดะเนาะ
โดย
ได้อยู่นี่ ดูว่าถมเลยก็ถมดินถมหยังก็ถือว่าดี อืม พอได้แต่เลี้ยงน้องปลาจีนแล้วก็ส่งน้องปลาจีนเรียน ทางแม่ก็ได้
โดย
ทางพ่อเพิ่นก็ไปเฮ็ดเรือนบ่ เฮ็ดอันนั้นโรงงานเฮ็ดงานก่อสร้างแหละเนาะ
งานก่อสร้างก็เฮ็ดเรือนเนี่ย
อืม
ผสมปูนให้เวียด
อืม
เวียด
ผสมให้เวียด
ผสมให้เวียด
อ๋อ ไปเฮ็ดงานนำเวียดว่าซั้นซะ
เฮ็ดงานนำเวียดผสมปูนให้เขา เขาก่อเองเขาโบกเองเขา
อื ม
เราก็มีแต่ผสมปูนให้เขาแล้วก็ยื่นให้เขา
อ๋อ
ถ้าว่า ถ้าว่ามันสูงก็มันต่ำนี่ก็หิ้วไปให้เขา
อือๆๆๆ ผสมปูนซื่อซื่อเนาะ
โดยผสมปูนซื่อๆบ่แม่นช่างเดะช่างก็เขาเอง
บ่ได้อันนั้น บ่แม่นช่าง อ่า
ช่างก็เขาเองมาแต่เมืองเวียดพู้น
ปูน ถ้าว่าเป็นช่างเองก็คือสิได้ ค่าแรงสูงอยู่ดอกเนาะอันนี้เป็นเราก็
โดย
เพิ่นก็แค่ผสมปูนว่าซั้นซะ
เป็นลูกน้องเขา
<laughs> อืม สมมุติว่าน้องปลาจีนอยากไปอยู่นำอ้ายอยู่ไทยนี่สิว่าจั่งใดเจ้า
ไปให้อ้ายอยู่นำอ้ายก็บ่ให้ไปแล้วนำอ้ายก็ได้
บ่ให้ไปเนาะ
บ่ให้ไปแล้วคันว่าอยู่เลยน่ะ
คิดฮอดน้องแหล้วเนาะ
โดย
อืม น้องแม่สิบ่ให้ไป ถ้าว่าไปอยู่เลย
ก็
ถ้าว่าไปเฮ็ดบัตรประชาสอกประชาชนแหละ ด้ามสองสามมื้อแล้วกลับมานี่ก็สิให้ไปเนาะ ก็โอเคว่าซั้นเนาะ
โดย โดย
อ๋อ ถือว่าหลายคนอยู่เดะไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทยก็ได้ น้องน้ำเพชรน้ำผึ้งก็ไปเนาะ เช่น อ่า สายเลือดไทยแบบนี้แหละ เพิ่นก็พ่อคนไทย แม่คนลาว แต่ว่าเป็นฝาแฝดก็ได้ไปเฮ็ดคือกัน แต่ว่าตอนนี้ยังรอบัตรประชาชนไทยอยู่
ถ้าว่าน้องไปอยู่บ้านซอกกับบ้านโนนสูงก็ได้ไกล
อืม เรื่องราวตอนนั้นไปก็จนว่าอันนั้นมาตอนนั้นมาแต่ไทยนี่ พ่อแม่นี่ยังเบิดบ่แต่เจ้านี่
แม่ข่อยตายแต่ข่อยยังน้อยบ่ได้แม่ข่อยนะ
อืม
ข่อยน่ะกำพร้าแม่ได้ พ่อข่อยพ่อน่ะยังหางเดี๋ยวนี้จักสิยังหรือบ่ว่าเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่น
อ๋อ อา บ้านอยู่ไสน่ะ
ข่อยบ่จักต้องเอื้อยข่อยรู้จักพู้นไปทางพู้นทางเวียงพู้น
อ๋อ
รับดึกบ้านแล้วนะ
แต่ว่าบ่ได้ติดต่อมาเลยพ่อนี่
บ่บ่ได้ติดต่อมาเลยตอนปี ปีก่อนๆน่ะเลามาอยู่ปีก่อนๆน่ะบัดแล้วละเมื่อเลย
มา มาเยี่ยมยามเจ้านี้
โดย แล้วเมื่อเลยเมื่อเลยก็บ่ได้ยินข่าวยินข่าวดอกคุมื้อนี้เลยจักตายจักยัง
อืม อืม
เราก็บ่ได้มาเราก็เฒ่าแหละ อยู่นำลูกนำหลานเราอยู่พุ่นแหละอยู่บ้านเราพุ่นแหละ
อือๆ อ๋อ
อยู่นำลูกนำหลานอยู่นำน้องนำนุ่งเราอยู่บ้านเราพุ่นแหละ
อาๆๆๆ อา
เราเป็นคนบ่ปากเด้ไปไสเราก็ไปงุกๆได้พอข่อยนะ
เนาะ พ่อเจ้านะ
โอ้ย
เลาอยากไปแล้วไปโลด
แล้วเราอยากไปแล้วไปโลดงุกๆงี้ๆคนบ่ปาก
อืมเป็น
คะแนนถามคำหนึ่งแล้วก็ตอบคำหนึ่งก็จะเจ้าถามสองแล้วก็ตอบสองอ่ะก็เจ้าบ่ถามแล้วก็นั่งเจ้าเบิ่งเจ้าซื่อๆนี่แหละแล้วพี่สอบเบียอันนี้พ่อข่อยเป็นคนในนั้นใดบ่ปากบ่ติงบ่เว้า
<laughs> เออ เจ้านี่ แปลว่าพ่อนี่จากเมือบ้านเนาะ
โดย
อ๋อ พี่น้องกันจักคนแต่เจ้านี่
พี่น้องกันสาม
สามคน
เอื้อยสองข่อยได้เป็นลูกหลาข่อยน่ะน้องหลา
อ๋อ อยู่ไสซะเรือนเอื้อยเรือนหยังไกลบ่
เพื่อนเอื้อยในภาคนี้ไป
อยู่บ้านเดียวกันนี้
โดย
ดงหมากยางบ่นี่
ดงบางอย่างอันนี้
อ๋อ บ้านดงหมากยาง เนาะพี่น้องเอ้ย ลงมาทาง ทางบ้านธาตุเนาะ ลงมาทางนี้ล่ะ อืม เรื่องราวก็ได้ เจ้าก็เคยคิดอยู่บ่ว่าถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งนี่ ออกคลิปออกหยังไปก็ว่าลูกเต้าลูกผัวสิติดต่อมาก็เคยคิดอยู่บ่ในเมื่อก่อนนี้
ก็เคยอยู่เคยคิดอยู่
บางเทื่ออาจเพิ่นเห็นแต่เพิ่นบ่ลืมเพิ่นอาจสิติดต่อมาเนาะ
โดย
อ่า
ทางถามน้องอ้ำเมื่อวานนี่น้องอ้ำก็ติดต่ออยู่ ติดต่อหาหาแม่อยู่
น้องอ้ำอยากรู้เนาะ
น้องอ้ำก็อยากรู้คือกันว่าแม่อยู่ไสนี่
อยากรู้เป็นจั่งใดอั่นเรื่องราวจั่งได้หนีมาน่ะ อยากอั่นขออนุญาตถามแหน่เด้อ เป็นจั่งใดสาเหตุนี่
ถามบ่ได้บ่ได้แนวใดดอก แต่ว่าข้อยก็คือเว้านั่นแหละย่าก็ข้อยย่าก็บ่บ่ บ่อยากได้หลานผู้หญิง
ย่าบ่อยากได้หลานผู้หญิง
บ่ได้อยากได้หลานผู้หญิงเลาก็แบบ เลาก็เป็นคนแบบ แนวใดบอกบ่ถูกนะ เลาร้ายเป็นหั้นเดะ
เป็นแนวใดคือว่าบ่อยากได้หลานผู้หญิง
เลาบ่อยากได้
อยากได้ผู้ชายน่ะเอา
อยากได้ผู้ชาย
อ้าว
ขนาดข้อยสิเอาลูกข้อยมาเลาก็ยังร้ายข้อยถ้าว่ามึงเอามึงเอาลูกมึงเมือแล้วกูสิแจ้งตำรวจจับเลาว่าเลาบ่ให้เอามา
เออ อา
เลาว่าขู่ไว้เดะ
อือๆๆ
แล้วขู่ไว้แล้วก็ลูกหลานเลาเลาบ่ได้ออกแต่บ้านใด เลาอยู่นี่อยู่ อยู่นำเลาตลอด
ผู้ผู้ชายนะ
ผู้ชายน่ะ
ผู้ผู้ผู้หญิงนี่เลาให้เอามาเนาะ
เลาผู้หญิงเลาบ่ได้ဆောเด้ออันนี้น่ะ
เลาบ่ได้ ဆောดอกเราอยากได้ผู้ชายอยู่แล้วเป็นแนวใดเป็นสัญชาติแบบ
เลาอยากได้ผู้ชาย
เชื้อสายจีนบ่หรือว่าแนวใด ปู่ย่านี่
ปู่ย่าเชื้อสายจีนและย่าน่ะ
อ๋อ ย่านี่เชื้อสายจีน
เชื้อสายจีนพ่อพ่อแม่เขาเป็นคนจีน
โอ
มีลูกมีหลานเด้มีเหลนมีหลอดเด้
้ โดยโดย
แต่แต่คราวแต่กี้พ่อแม่เขาอพยพมาเมืองไทยเนาะมาแล้วก็มีลูกมีเต้านี่
อ
แล้วก็พ่อน้องปราจีนก็ก็เป็นหลานแม่นล่ะวะ
ืม อือๆๆๆ
ลูกหลานเหลนหลอดในนั้นน่ะ
อ๋อ
เขาเจ้าเชื้อสายจีนแหละก็
หรือว่า
ปู่ ปู่นี่ย้านคนไทยแท้ปู่นี่นะ
ทางคนไทยแท้เนาะ
ปู่นี่สิย้านไทยแท้ปู่นี่
เจ้าก็เคยเห็นหน้าเพิ่นอยู่บ่ปู่นี่
เห็น เคยเห็นมื้อมื้อวานก็เว้ากันกับปู่น่ะ
อ๋อ เพิ่นว่าแนวใดซะปู่น่ะ
สิว่าจั่งใด ข้อยก็เว้าแบบภาษาไทยบ่ถนัดเนาะ
โดย
บ่ได้มันลืมมันถึงหลายหลายปี
<laughs>
เว้าบ่ได้ก็มีแต่เว้าแต่ลาวลาวเด้เนาะ
โดยเพิ่นก็
บ่ได้เว้าไทยมันก็คล่องๆขัดๆบัดนี้ข้อยมาเว้ากับลูกข้อยก็เออว่าไคแน่ว่ะ
อ๋อ
เว้ากับลูกน่ะเว้ากับปู่แล้วแบบ ขาดๆเขินๆนี่เด้เว้ากันนั่น
อืม เป็นแนวใดอยู่พู้นเพิ่นก็ฐานะมั่งมีเป็นดีอยู่บ่
เขาเจ้าก็ทุกข์คือกัน
โอ้ อยู่พู้นก็
เขาเจ้าก็ทุกข์ได้
ก็ลำบากคือกันเนาะ
บ่ได้ ลำบาก
อ๋อ อยู่พู้นก็ได้
เขาเจ้าก็ทุกข์คือกันบ่มีได้
ถ้าเพิ่นฐานะดีนี่เพิ่นคือสิสืบ ทาวเต่าหาแต่โดนแหล้วน้องปลาจีนเนาะ
โดย
ถ้าว่าลูกหลานสายเลือดไทยสายเลือดไทย พ่อของน้องเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานหยังหั้นน่ะ เอื้อยพอรู้บ่
ว่าเฮ็ดงานนี่จะเฮ็ดเพียงข้อย
ตอนนี้น่ะ
แบบเขาเอิ้นอิหยังก็แบบ อิหยังวะปู่เว้าเมื่อวานข้อยก็ลืมซะ เฮ็ดเกี๊ยวเกี๊ยวกาวๆบ่แม่นพิสังเลยแหละ
อืม
เป็นกุ๊กเป็นกิ๊กเขา ข้อยก็บ่จักเลาเว้าข้อยลืมอันนั้นนะ
เออ แต่ว่าน้องปลาจีนนี่ยังบ่ทันได้คุยกับพ่อเนาะ
เนาะยังยังมีแต่ข้อยแหล้วคุยกับลูกข้อยเมื่อวานนี้
โอ้
คุยกับน้องอ้ำนะเพิ่นอายเดะเพิ่นก็เขินนะเห็นแม่นะ
มี เขินเขินแม่เนาะ
เขินแม่เพิ่นอาย
บ่ฮู้ว่าถ้าได้เฟซได้ LINE จักว่าสิโทรมาเล่นนำน้องเรื่อยไปจักนำแม่เรื่อยไปจักบัด
โดยจั่งว่าถ้าอั่นแปลงโทรศัพท์ได้จั่งสิโทรหาว่ะ
อืมแม่นล่ะลูกเต้าก็ใหญ่หมดแล้วเนาะอ่าเช่นน้องอ้ำน้องปลาจีนถ้าใหญ่เรียนจบเรียนหยังอยากมาอยากมาเยี่ยมแม่หรือว่าน้องปลาจีนอยากไปเยี่ยมพ่อทางนั้นทางนี้ก็ไปมาหาสู่กันได้เนาะ
โดย
อ่าก็ถือว่าง่ายว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยลาวไทยเราข้ามไปก็ง่ายๆหนึ่งพี่น้องเนาะแค่เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์พาสปงสปอร์ตอะไรไปเที่ยวก็ได้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าไปง่ายมาง่ายว่าซั่นซุมื้อนี้ข้ามไปอ่าล่ามมื้อล่ามคืนนี่ก็ฮอดละเนาะ
โดย
อ่าเรื่องราวก็ได้โอ้เห็นหน้าครั้งแรกนี่โอ้ทรงสิน้ำตาไหลเลยแหละเนาะ
เห็นครั้งแรกน้ำตาไหลเลยแหละข้อยก็ได้
กั้นบ่อยู่ กั้นบ่อยู่เด้เนาะ
กั้นบ่อยู่
มันดีใจแฮงเด้น้ำตาแห่งความดีใจเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเสียใจเด้ดีใจแฮงเด้บ่คิดบ่ฝันแบบนี้นะมามื้อหนึ่งก็ได้ข่าวแล้วโทรมาเห็นหน้าปึ๊บเลยคุยปั๊บหั้นนะอ่าหักแม่นเนาะลูกชายเจ้าเนาะ
อือดีดีใจแหล้ว แม่ลูกชายเอิ้นเอิ้นน้องอำแล้วเพิ่นก็ครับเพิ่นว่า
อืม โอ้
เว้าบ่ได้ก็ครับครับ
และและเฮ็ดจั่งใดจั่งยืนยันว่าเป็นเป็นลูกเป็นอันนั้นน่ะเพิ่นมีข้อมูลอิหยังแหน่น่ะ
คอยปากคอยเว้า ข้อมูลหยัง
แบบว่าว่าเป็นลูกเป็นอันนั้นน่ะน้องว่าเป็นน้องอ้ำหั้นนะ
ก็ข้อยก็จื่อแล้วลูกข้อยก็ได้ชื่อว่าอันอ้ำมันก็ยังมันก็ยังเห่อเด้ซะ
โอ้
ฮะอะเวลาเราเอิ้น
แล้วถามอยู่บ่ชื่อพ่อน่ะ
ชื่อพ่อนะ
อ่า
บ่ข้อยบ่ได้ถาม
โอ้
คนเอิ้นเราเคยเอิ้นเด้มันก็แบบมันก็จื่อ
เคยเอิ้นแต่น้องอ้ำน้องอ้ำ
เออเคยเอิ้นแต่น้องอ้ำน้องอ้ำแต่แต่
จื่อแต่ชื่อเนาะ
มันใหญ่ จื่อแต่ชื่อมันก็จื่อบัดนี้นะน้องอ้ำมันก็ครับครับอยู่นั่นแหละ
ข้อมูลนี่ก็ได้ อ๋อ อ๋อยันว่าแต่ปู่นี่เจ้าก็จื่ออยู่บ่ปู่นี่ก็จื่อเจ้าบ่
ปู่ก็จื่อ
อ๋อ
ปู่ก็จื่อข้อยแล้วก็ถามว่าอยู่ไสนี่ข้อยก็ได้เว้าบ่ได้บ้านเราเนาะเว้ากันเดี๋ยวบ้านเราซะ
อ่า
ข้อยน่ะอยู่เมืองลาวพี้ใดข้อยว่าซี้แหละอยู่เมืองลาวพี้ว่ะคันเว้านำเลาก็เว้าภาษาไทยอันนี้ข้อยกับเจ้าเว้ากันอันนี้นะเว้าแต่บ้านเราซะ
โดย โดย
แล้วเลาว่าอยู่ไสน่ะอยู่เมืองลาวพี้แหละว่าอยู่ประเทศพี้แหละประเทศลาวว่ะกลับมาแล้วว่ะกลับมาอยู่พี้ก็เลยถามว่าน้องอ้ำเป็นแนวใดน้องอ้ำว่าเพิ่นก็อยู่กับพ่อเพิ่น
อืม
เพิ่นก็เว้าเรื่องราวปู่ย่าย่าก็ตายแล้วบัดนี้พ่อก็เลยมาอยู่อั่นบ้านสวนอยู่กับอั่น
คนบ่เคยเห็นกันเนาะ
อยู่กับน้องบัวเพิ่นว่า
อื
บัด
ม
บัดนี้พ่อกับลูกเขาก็อยู่บ่อนหนึ่งต่างหาก
อืมอืมอืม
เช่าบ้านอยู่ หั้นเข้าโรงเรียนวัดไช
อืม
ลูกชายนั่น เพิ่น
เราว่าเวียดนาม
เลาก็ว่านี่เนาะปู่น่ะ
อื
ปู่บอกแบบนี้
ม
บัดนี้โทรศัพท์เขาเบอร์หยังเลาก็หะ บอก แต่บอกมันบัดโทรบ่ได้ มันเขา เขาเล่นเฟซเล่น LINE พู้น
โดย
ยันน้อง
เขาเล่นเฟซเล่น LINE เขาบ่ได้เล่นเบอร์ เล่นเบอร์เดะ
อ๋อ
โทรบ่ได้
เบอร์พ่อของน้องปาจีนน่ะบ่
โดย เบอร์เบอร์
แล้วก็
เบอร์ของอันนั้นน่ะ เบอร์ของอัน อ้ายน้องปราจีนน่ะ
แล้วก็เอาเบอร์ให้
เลาให้
อ๋อ
เลาบอกอยู่แต่ว่า แต่ว่ามันหั้นโทรบ่ได้ มันต้องเล่น เล่นเฟซเล่น LINE พู้น
โทรนี่ก็เปลืองเงินแน่หั้นแหล้วถ้าว่าโทรไปไทยก็ได้ไทยโทรมาลาวก็เปลืองแน่ต้องใช้รหัสหั้นแหล้วจั่งสิโทรติด
เออ โดย
อ่าแปดห้าหกบ่ถ้ารหัสลาวโทรไปไทยนี่ ถ้าไทยโทรมาลาวก็สิประมาณกดหลอกอ่ากดหมายบวกหกหกนี่แหละก็ตามด้วยเบอร์โทรสิประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องเอ้ยเอาก็โอเคพี่น้องก็ถือว่าสรุปได้เนาะพี่น้องเอ้ยก็คือแม่น้องปลาจีนนี่เราก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้พบพ้อเจอกับลูกชายโอ้ดีใจน้ำตาจนไหลเนาะ
ดีใจน้ำตาไหล
อ่าพี่น้องเอ้ย
ที่ไปเข้าเถื่อ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อน้องแฝดก็จะได้ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ติดตามทางด้านน้องน้องปลาจีนต่อไปในเด้อพี่น้องอันใดก็ได้เนาะโอเคพี่น้องสบายดีอ้าวโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องทางด้านน้องปลาจีนและก็พ่อน้องแฝดเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากช่วยเหลือเนาะพี่น้องเอ้ยก็ติดต่อมาพี่น้องเอ้ยเนาะหาห้องน้ำหรือว่าเฮ็ดอันเจาะน้ำเจาะในหรือว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างก็ขาดเขินอยู่แหละเอื้อนน้องปลาจีนก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องก็สบายดีสบายดีฝากเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดแน่แล้วบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเอ้ยเพื่อพ่อน้องแฝดจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆพอได้เจือจุนครอบครัวเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดี